สวัสดีค่ะ อาจารย์ต่ายนะคะ ก็วันนี้นะคะ อาจารย์จะมาสอน wax คิ้วนะคะ แล้วก็นักเรียนถามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการออกแบบคิ้วว่าทำยังไงนะคะ หนูอยากแว็กคิ้ว แต่หนูมีปัญหาคือหนูเขียนคิ้วไม่เก่งค่ะอาจารย์นะคะ หนูไม่ได้เป็นช่างสักคิ้ว แต่หนูอยากแว็กคิ้ว ทำยังไงนะคะ วันนี้อาจารย์มีตัวช่วยนะคะ นี่นะคะ บล็อกคิ้ว ที่วันก่อนอาจารย์โพสต์ไปนะคะ ว่าอาจารย์มีบล็อกคิ้วมาจำหน่ายนะคะ เป็นบล็อกนะคะสำหรับออกแบบทรงคิ้วโดยเฉพาะเลย มีทั้งหมด เจ็ด แบบ มีเจ็ดแบบให้เลือกนะคะ เป็นแบบยอดนิยมที่เขากำลังนิยมกันอยู่เลยนะคะ ทั้งทรงยุโรป ทรงเอเชีย ทรงเกาหลีมีหมดนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาลองออกแบบคิ้วให้กับลูกค้านะคะ โดยการใช้บล็อกนะคะ เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะมาแว็กซ์คิ้วกันนะคะ โอเค เมื่อกี้อาจารย์เลือกไว้แล้วนะคะ เป็นทรงนี้ นะคะอ่ามาที่หน้าลูกค้าเลยค่ะ วิธีการเลือกนะคะ บล็อกคิ้ว ให้ลองดูว่ามันตรงกับ ทรงคิ้วของเขาให้มากที่สุด เมื่อกี้ลองทาบกันแล้วอันนี้ นะคะ จะดึง อยู่ในกรอบขนคิ้วเขาพอดีเลย เห็นไหม นะคะ คือ ให้อยู่ในกรอบขนคิ้วเขามากที่สุด ยึดเอาหัวคิ้วเป็นหลัก ยึดเอาตรงขนคิ้วหัวตรงหัวเขาเป็นหลัก พอได้แล้วนะคะ ทำข้างหนึ่งก่อน วัดเลย ชึบ
โอเค เมื่อเราวาดโครงคิ้วข้างหนึ่งเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าโอเคชอบนะคะ เราก็วาดอีกข้างหนึ่งให้เหมือนกันโดยใช้บล็อกอันเดิมนั่นแหละนะคะ วาดแล้วก็แต่งนิดนึงนะคะ เพื่อให้ ดู สมดุลกันนะคะ ใช้ cotton bud เช็ดเก็บรายละเอียดนะคะ ทั้งสองข้าง ดินสอเหลาให้แหลมนะคะ เก็บรายละเอียดแล้วก็ วัดดูอีกทีนึงนะคะ ว่าสองข้างเท่ากันไหม ถามความต้องการลูกค้าว่าลูกค้าโอเคไหมกับทรงคิ้ว เราจะออกแบบทรงคิ้วให้ใกล้เคียงกับขนคิ้วเขามากที่สุด ให้ เหมาะกับรูปหน้าด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ดูรูปหน้าเป็นสำคัญนะคะ แต่ธรรมชาติดีที่สุดค่ะ ดูขนคิ้วลูกค้าเป็นหลักดีที่สุดนะคะ
แบ่งคิ้ว เป็นโซนแบบนี้นะคะ โซนที่ โซนที่หนึ่ง นะคะ โซนที่สอง นะคะ โซนที่สามแบ่งตรงมงกุฎนี่นะคะ สาม โซนที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ต้องเรียงตามนี้ก็ได้นะคะ แต่อันนี้ตรงนี้คือแบ่งตรงแนวมงกุฎนะคะ จุดที่พับของกะโหลกอะ แล้วก็ห้าคือตรงกลาง ตรงกลางตรงนี้ ฝั่งนี้เหมือนกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบ่งแบบนี้นะคะ แว็กทั้งหมด สี่ ห้าด้าน
เมื่อเราออกแบบเสร็จแล้วเราใช้ Pre-wax สีเขียวนะคะ ฉีดลงบนสำลีแล้วเช็ดรอบๆบริเวณที่เราจะแว็กซ์นะคะ เพื่อช่วยให้แว็กซ์จับผิวและขนได้ดีขึ้นนะคะ ทำให้การแว็กซ์ง่ายขึ้น เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะผิวมันมีเหงื่อแล้วก็ทาครีมมานะคะ เราต้องเช็ดทำความสะอาดผิวก่อนการแว็กซ์ทุกครั้งนะคะ
ตัวนี้ ลาวาโดนะคะ นี่นะคะ ตักมาเป็นก้อนๆแบบนี้นะหมุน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 มานะคะ เอาด้านไหนก่อนก็ได้นะ เอาที่ถนัด ตรงนี้ อุ่นๆไหมคะ ทาจากข้างนอก ค่อยๆเกลี่ยเข้าหา แนวเส้นที่วาดไว้ กดออกแรงนิดนึงเพื่อให้แว็กซ์ติดกับขน ทาเป็นแนวยาว จับไม้แนวตั้ง นะคะ จับไม้แนวตั้งอย่างนี้นะคะ ไม่จับแนวนอนอย่างนี้นะคะ จับแนวตั้งนะคะ เป็นแนวยาวนะคะ โอเค เสร็จตัวแล้ว สะกิด แค่นี้ รอแป๊บหนึ่งให้เซ็ตตัวเดี๋ยวดึงออกนะคะ ไม่ร้อนไม่อะไรนะคะ ทาตามดึงย้อน ดึงย้อนนะคะ ดึงย้อน ค่ะ เจ็บไหม ไม่เจ็บ ด้านนี้ก็ทา ตอนลงไม้พายลงด้านนอก แล้วค่อยๆไล่ปาดเข้า เกลี่ยให้บางที่สุดเท่าที่จะบางได้นะคะ ดึงผิวให้ตึง คิ้วล่างนะคะ อืม ตัดตัวนี้ หนึ่งสอง สามแว็ก ทีนี้ตรงนี้ยากแล้วเพราะว่าจะมีขนที่มันลงไปค่ะเวลาแว็กซ์เนี่ย ระวังมันแหว่งก็คือ นิ้ว นิ้วกดไอ้ขนที่มันลงไปขึ้นมา แบ่ง แบ่งขนนะ นะขนที่มันลงไปแล้วเราค่อยเอากรรไกรตัด ถ้าไม่กดไว้มันลงไปเราปาดโดนแว็กมันดึงปุ๊บมันหลุดหลุดไปด้วยคือมันจะแหว่ง นะคะตรงนี้ยากนิดนึง One, two, three ไป ไปค่ะ เก็บ ใช้ Browado นี่มันจะค่อนข้างถนอมผิวนะคะผิวลูกค้าจะไม่เบิร์น โอเค ใส่เห็นมุมนี้นิดนึง